สอบถามความเห็นครับแนะนำ SUV ใช้ขับไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์เมืองทองเอกมัยไปกลับวันละ 60 โล งบประมาณไม่เกิน 850,000 ส่วนตัวขับรถช้าครับ ไม่เกิน 110 ชอบรถที่นุ่มสบายหาอะไหล่ซ่อมง่ายไม่แพงประหยัดน้ำมันประมาณ 1 ตอนนี้ดูไว้ดังนี้ 1 X1 F48 1 18i X Line มือ 2 นะครับ ปีประมาณ 2018 Corolla Cross มือ 2 ปีประมาณ 2021 หรือ 3 ข้ามไป EV Deepal S05 Lite ครับ กูไม่รู้จะพูดไง
คือ
<laughs> ใช่
คือรถมันต่างกันแบบว่า
สิ้นเชิงอะ
ใช่
เออ
อ่านไปก็คิดไปเอ๊ะ
สิ้นเชิงในทุกอย่าง
จะตอบยังไงดี
คือ X1 เนี่ย พูดตรงๆนะ มันต้องเป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลมันจะโอเค
อืม เห็นด้วย
ไอเบนซิน 1,800 เนี่ยมันก็ได้แหละ แต่มันก็แค่พอได้อะมันก็โอเค แต่ gen ปี 2018 เนี่ย feeling พวงมาลัยมันก็จะแบบ บางคนจะรู้สึกว่ามันหลอกๆหน่อย แต่ว่ามันใช้งานในมือปกติมันโอเค เพราะมันก็คือยกแพของมินิมาใช้กันนั่นแหละ ส่วน Corolla Cross มือ 2 ประมาณ 2021 อันนั้นมันคือ default choice อยู่แล้วมันไม่มีปัญหาพอเป็น
ได้
EV Deepal S05 Lite มันคุณก็จะได้เรื่องของ interior ที่ interior จะดูเหมือนว่าจะยาวและนั่งสบายกว่าชาวบ้าน แต่เราไม่รู้เรื่องบริการหลังการขายเลย
อืม
อืม
เออว่ะเนี่ยคือพอโจทย์นี้มันไปยาก
โจทย์นี้ถ้า safe สุดคือ Corolla Cross
จริง โจทย์นี้ safe สุดคือ Corolla Cross แต่ว่าถ้าอยากจะลองดู
กลางกลางกลาง กลางๆเลยครับผม
Deepal ก็ลองได้แต่อย่างที่บอกนะ บริการหลังการขายไอ้ Deepal ฉางอันนี้ฉันยัง
อืม
question mark นะ
อืม
ตามนั้นแต่ถ้า BM ซ่อมแพงแน่ อันนี้บอก
ครับ
อืม
เลย